ฟ้า
เครื่องยนต์เทอร์โบ
อ่ะ 0-0
อ่ะผมมีลูกแล้ว
0-0 มาแล้วโอเค
เลยไม่ได้กินกับเขาไม่ได้กินกับเขาก็เลย
เก็บทำไม
ผมเสิร์ฟก่อน
กินข้าวเหนียวกับหมูปิ้งไป
รถไฟ
ให้ผมคุณอยากได้
รถไฟรถไฟ
พร้อม
พร้อม 0-0 โอเค
อ๋อ
0-0
เมื่อวานไปร้อยเอ็ดเหรอพี่
ไม่หรอก
วันอาทิตย์
เขากลับคืนวันอาทิตย์พอดี เออโอเค
เก่งมาก
เมื่อกี้โทรมาอยู่ให้ราชาจะถึงร้อยจะถึงสารคามแล้วเข้าไปหาของบอลจบแล้วไง
เออ อ๋อ
เฮ้ย
เสื้อสเปนสวยสวย เสื้อนักกีฬาเสื้อสเปน
เสื้อผมก็สวยนะครับ
เฮ้ยวืด
1-2
เพื่อผมไปเขาใหญ่มาครับ เห็นไหมเขาที่ขาดด้วย
เอาไปกับลูกเหรอครับ
แกตีปลิ้นมาเลย
ใช่ครับผม
ไอ้ยา2-3
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับเสิร์ฟเลย
โอ้สวยมาก
โอ้โห บาทอะไรอย่างเงี้ย
สวยมาก
คุณหมูไปแข่งเป็นไงครับสนุกไหม
ครบหรือยัง
สามเท่า
คุณหมูไปแข่งเป็นไงสนุกไหม
ครบแล้ว
สนุกครับ
เจอด้วน
ตัวพี่ เร็ว
โอ้ลงขอโทษ
ตัดออก
เรานำแต้มหนึ่ง
ไม่มีแข่งคอนเสิร์ตด้วยเหรอ
เหลืออยู่ลูกหนึ่ง
3-4
เบอ
โอ้
โอ้ยเดียว
ร์
ย
สอง
วางแล้วนะตรงนั้นน่ะ
เบอร์
มาสองมาสอง
อย่างเท่
เข้าเข้า
ลูกตักไม่ได้กินเขาแล้วเดี๋ยวนี้ทีนี้
ไม่ได้แบบอย่างนี้นะยื่นมือปัก
ยาเขาโหดมาก
โอ้โหนี่ยากหน่อย
จะมีการเรียนตรงนี้ต้อง ยาวหน่อยนะ ให้เสิร์ฟพี่หนุ่มไหม
เข้ามาตัดเลยแบ็คแฮนด์
โอ้โห
เก่งมาก
อีกแล้ว
ห้าเท่า
เออ นี่
ตัด
โอ้ย
ป้าเดี๋ยวนี้มีท่าใหม่ด้วยคือเรามา
ห้าหก
อ๋อเท่เลย
เฮ้ยเท่เกิน
เข้า
หกเท่าแล้ว
มาเสิร์ฟพ่อแล้วเหรอ
ใช่
เย็น เสิร์ฟแค่ลงก็พอ
สารคามมีกลุ่มเป็นปั่นจักรยานเดี๋ยวเขาสร้างกลุ่มใหม่
2-2แต่กลับมา
ของเขา แต่ กดเข้ากับเขาอยู่
เวลาที่ไหนไปอยู่ผมฟ้า ยางเน่าหมดแล้วพี่
ใช่ไม่เขาโอ้
มา
3 เดือนแล้วไม่
พอกัน
โอ้ เข้า
เจ็ดเท่า
เข้า
มันอยู่ที่งานมันเลิกค่ำลูกค้ารอเอาของให้บอก5 โมงถึง6 โมงต้องนั่งรออย่างเงี้ย ทุกวัน
โอ้ยบ้าเบาอ่ะ
70 เลย
7-6
มาเร็วกว่าก็ได้ถึง5 โมง
แต่เดี๋ยวรอส่งของอีกใช่ไหม
ไม่ลูกค้า
เข้าใจ
ลูกค้าส่งทีมาค่ำให้ช่างให้อะไรอย่างเงี้ยทุกวัน หมดอนาคตแล้วจริงๆปิงปอง
ช่วงนี้กำลังแบบ
8-6
ขยัน ดีมาก
แต่ปั่นจักรยานที่ปั่นอร่อย
เมื่อก่อน5 โมงก็ออกได้
ผมว่าหัวใจมันเจ๋งดีนะพี่
ใช่ใช่มันดีนะขามันแข็งแรงด้วย
หัวใจมัน ตลอด
ตัดโก้
หน้าขาแข็งแรงใช่
โอ้พี่บททาง
7-8
มากไปดู นิ่ง
เจอข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วย
แบ็คสปิน
ร้านที่เราไปกินชาเขียวครับไม่รู้ว่าเป็นไงนะ
มันโดดเข้ามา
ทำไมคุณชอบกินลาบเป็ดครับ
ที่เราปั่นไปกินชาเขียว
เป็นอะไรกันลาบเป็ดไหม
แซ่บไปกินกับเบียร์แซ่บ เออ
อืม
แต่ละคนไม่เก่งนะเลย
เก้าแปดแย่เรานำแต้มหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ใช่เรานำสองแต้มไง
ไม่ได้ทำใช่เหรอ
ใช่ใช่
เท่ากันไหมเหรอ
ยังเลยเชื่อมันจะเท่ากันเลย
8-0
โอ้
เฮ้ยไม่ห้า
เดี๋ยว ลองกินนะ
หมุนมา เอา
ดี
ให้นายห้าแปลก
ให้ปิงเสิร์ฟแบบ8-0
โอ้
เราไม่ยอมหรอก
เจอข้าวเหนียวเข้าไปทีเดียว
สองใน
ผมวิ่งเลยผมโอ้ โอ้
เชิญครับเชิญ
เข้ามาเข้ามา
ไม่อยากจะเล่นตรงนี้ก่อนนะ